ไม่ต้องมาพูดว่ายังคิดถึงไม่ต้องแสดงว่ายังรักฉัน ทั้งที่มันไม่จริง คำพูดสวยๆที่ฟังแล้วดีเก็บไว้ไปพูดให้คนของเธอฟัง ไม่ต้องซ้ำเติมกันได้ไหม ไม่ต้องมาพูดว่ายังคิดถึงไม่ต้องแสดงว่ายังรักฉัน ทั้งที่มันไม่จริง คำพูดสวยๆที่ฟังแล้วดีเก็บไว้ไปพูดให้คนของเธอฟัง ไม่ต้องซ้ำเติมกันได้ไหม
มาครับถึงเวลาเล่นเกมแล้วเราออกมาเที่ยวนอกสถานที่แบบนี้ครับเล่นเกมกันดีกว่า เนื่องจากคุณมีกัน4คนแบ่งไปได้2ทีม
ได้ครับ
ก่อนอื่นเลยแบ่งทีมยังไงดี
ไป
ง่ายๆเลยมั้ยคุณ
โอ้น้อยออก
นอ
อยู่กัน
เออก็อยู่
อ๋อได้
นี่ไง 2-2 ไปเลย
ด้วยกันเลย
ตามนี้เลยแล้วกันนะครับไปมาก่อน
เราไม่อยากอยู่กับเพื่อนสนิทเป็นพิเศษเหรอ
ครับ
โอ้ตายแล
ไม่จบไง
เนี่ย
คือ้ไม่
ว
คุณชอบไปแซวเขาอ่ะผมไม่เคยไปแซวใครเขาแบบนี้เลยนะ
จบ
เฮ้ย
โอ้โห
ถ้าคุณไปแซวเขาอย่างนี้
พี่นี่ตัวตั้งตัวตีเลย
เอาละ
ใช่
ตัวปั่นเลยครับ
ใช่ตัวปั่นเลย
นะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมครับตอนนี้เรามีด้วยกัน2เกมเริ่มต้นที่เกมแรกเกมตีกอล์ฟ
ครับ
มีด้วยกัน5ลูกครับนี่เลยมี5ลูกนะครับคุณตีให้ลงหลุม
อืม
ผมว่าเกมนี้มาก่อนน่าจะถนัด
เพราะอะไรฮะ
อะไรที่มันมีหลุมเนี่ยคุณถนัดแน่นอนเลย นะอันนี้เดี๋ยวผมยกให้คุณเก็บไปเลยนะ
ได้ครับผมจะถือไว้
ตีครับผมใครทำคะแนนได้มากกว่าก็ชนะไป
ครับ
ส่วนเกมที่2ครับเดี๋ยวเราค่อยอธิบายอีกหนึ่งรอบแล้วกันเล่นเกมนี้ก่อนเลยดีกว่า
อืมโอเค
ตรงไหนดีตรงนี้เลยมั้ย มาเริ่มที่ทีมไหนก่อนดีครับ
นี่เลยครับ
ทีนี้ก่อนเลย
ทีมของพวกเรา
ก่อนเลยครับไปมา
ครับ
ใช่
ก่อน วางลูกเลยดีกว่า
แล้วระยะทางต้องยังไงพี่
นี่ประมาณนี้เลยระยะทาง นี่อ่ะผมให้คุณซ้อมก่อน2ลูกตีคนละทีก่อนซ้อมก่อน
โอ้ยใกล้ไปวะพี่ใกล้ไปวะ
ได้เลย
โอ้ยเราตีให้มันลงเถอะ
ไกลๆก็ได้ครับ
แค่นี้เราตีให้มันลงก่อนเถอะแหม
อ๋อเหรอเหรอ
เอาเลยจัดไป
ที่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเราต่างกันเกินไปเธอนั้นเป็นที่หนึ่งที่ไหนก็ให้ที่หนึ่ง
การล้มด้วย
เอาเลยดีกว่าไป
ผ่านไปครับตามมาก่อนลองเลยครับ
แต่รักฉันมันก็โผล่
ตาพวกคุณลองเลยพัก
มา
นี่ลองเลย ตาซีแนนลองเลยครับลองดูได้ไหม
อุ้ยนิดเดียว
มาเมื่อกี้ลองไปแล้วเริ่มต้นเลยดีกว่าครับไปมาก่อนเชิญครับผม
ครับไป
ไม่ลงครับลูกแรกครับ
โอ้โห
ไม่ลงครับ
เฮ้ย กลับบ้านไปนอนดีกว่าเพื่อน
ลูกที่3ครับ ไม่ลงครับ
เอ้ยทำไมงั้นน่ะ
ลูกที่ 4ครับผม
โถ่ เอ้ยไม่เข้าแล้วอย่างเงี้ย
และลูกสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ
ถอนตัวได้นะ
ลูกที่5 แม้ไอ้พวกขิงมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวรู้
ถอนตัวได้นะ
ไปต้องได้แล้วลูกเนี้ย
ได้พี่ ได้อะไร
ได้ลงดิพี่ลง
อ๋อลง อ้าว
อุ้ย
อ่ะ5 ลูกครับถือว่าทีมคุณ ทำไม่ได้สักลูก0 คะแนนครับผม
โอ้
แย่มาก
ย
มาตาพวกคุณ2
มา
คนแล้ว
อ่ะ
มา ดูแลวจำแล้วนำไปใช้นะเข้าใจไหม
โอ้ยกี่โมงจริง
ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
เอาว่า
<laughs>
สำนวนเก่งเหลือเกิน
เฮ้ยเอา
ไม่ได้ลง ไปลูกที่2
เฮ้ยนิดเดียว
เกือบ
ดูดิเห็นไหม
ลูกที่3ไม่ลงครับ
น้อง เห็นไหม
ลูกที่ 4 ครับ
ดู สี่ลูกแล้ว
โอ
ไม่ลง
เนาะ
้ยที่จริงมันลงแล้วมันเด้งออกอ่ะ
ครับลูกที่ 5 ครับ
เนี่ยลูกซ้ายอ่ะดู จอ
คือมันลงแล้วมันเด้งออก
มาครับเนื่องจากเมื่อกี้ฝั่งละ5 ลูกไม่มีใครทำได้เลย <laughs> ผมเลยเอากติกาโกลเด้นโกของฟุตบอลมาใช้เลยครับใครยิงลงก่อนชนะเลย เดี๋ยววนกลับมาเริ่มต้นที่ทีมของไปมาก่อน
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะครับโอ้ย
อ้าว
โอ้ย อาพัก
สลับเป็น part ต่อ part ต่อ เมื่อกี้อ่อนให้ใช่ปะ
อ่อนให้
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้ครับ มาก่อนครับ
ได้ครับ ลูกนี้มันสีชมพูพี่และไม้ผมสีอะไร
สีชมพูครับ
นี่ไงเห็นไหม
แล้วมันได้อะไร ไม่เกี่ยวอะไร
มันสวยดีฮะ
คุณพูดทำไม ไอ้เวลาว่านึกว่าจะมีอะไร
โอเคโอเค
ต้องลูกชิปลูกชิปครับ
โอ้ผมว่าอย่าเลยนะ
ชิปธรรมดานะไม่ทำอย่างนั้นนะบอกแล้วต้องชิป
คือมันไม่ลง
นี่
อ่อนให้เนอะอ่อนให้ผู้หญิงให้อ่อน
กลับมาใครครับ
ใช่ใช่ใช่
มา สีแดงยังไงครับ อ้าว
เฮ้ยคือมันธรรมดามากไงแบบเมื่อกี้วอร์มไปไงเมื่อกี้วอร์มไง
แหมจริงก็พูดเก่งจริงก็พูดเก่งเหลือเกินคือคุณใช้ทักษะการตีแบดมินตันอะไรของคุณยังไง
ไม่เกี่ยวไอพี่มันคนละแบบเลยแบบมันงี้ใช่มันคนละแบบกัน
เอามาคนละเรื่องเลยเหรอ เอาก็ถือว่าเกมนี้นะครับเกมแรกทีมของพาร์ทและซีแดนเป็นฝ่ายชนะไปครับ
ไม้
Yes
อุ้ย
อะไรครับ
อุ้ย
ไม้อาจจะพังก็ได้ครับ
ไม่อาจจะพัง
ทำไมนะทำไมนะ
ไม้น่าจะพัง
อ๋อไม้
ไม้เราน่าจะพังใช่
มันไม่ดีอ๋อตีไม่ดีโทษไม้
ใช่อันนี้ดี
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไม่อายเลยเหรอเนี่ยพูดมาอะไรอย่างเงี้ย
คุณพูดอะไรคุณไม่อายเลยอะฮะ
เออ
ผมไม่อาย
เป็นผมผมก็พูด
คุณไม่อายแต่ผมอาย
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเกมครับแก้ตัวครับอุปกรณ์อยู่ไหนเอ่ย
โอเค
อุปกรณ์อยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเดินตามเข้าไปด้านในเลยอ่ะผมให้คุณปลอบใจครับ
ครับ
เอาไปหลุมหนึ่ง
โอเคได้ครับก็ยังดีนะหลุมหนึ่ง
จัดได้หลุมหนึ่งนะ
ได้ดีครับดี
อยู่ตัวแล้วครับผมไปด้านในดีกว่าครับ
ไปครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเล่นเกมแก้ตัวของฝั่งคุณละเป็นเกมที่2นะครับเกมรดน้ำดำหัว
ครับ
ง่ายๆกติกา
รดน้ำดำหัว
รดน้ำดำหัวครับ
เหมือนสงกรานต์ที่ผ่านมา
มันอาจจะคล้ายๆแต่อันที่ถ้าเกิดคุณเทเกินคุณเทผิดเนี่ยมันดำหัวเพื่อนเลย
อ่าฮะ โอเค
ไม่ใช่ผมสาธิตให้ดูไหม
สาธิตเลยฮะเดี๋ยวก่อน
เอาไม่ต้อง นะก็ง่ายๆเลยครับโดยการที่แต่ละทีมเนี่ยจะมีแก้วอยู่1ใบแล้วก็เลือกตัวแทนเป็น1คนครับให้ถือแก้วไว้บนหัว
ครับ
ถือแก้วไว้บนหัวครับ
วางไว้
เสร็จปุ๊บ
อ่า
คุณสองคนเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบต้องเทน้ำลงไปบนแก้ว
อืม
ครับ
ในการที่ผมจะช่วยประคองมือเช่นคุณถือปุ๊บ
อือฮึ
คุณหลับตาผมจะปิดตาคุณแล้วก็เทไปอย่างนี้
หลับตาด้วย อืม
ปึ๊บแล้วหนุ่มไปครับบอกว่าพอก็คือพอ พอยัง พอยัง
ได้อีกไหมไป
พอนี่นะครับผมโดยการที่เราจะมาวัดกันอย่างนี้ครับใครที่ผม
โอ้ อ่าครับ
รบกวนทนหน่อย โดยการที่ใครที่เทน้ำขึ้นมาเกือบปริ่มแก้วที่สุดนะครับหรือว่าใกล้กับขอบแก้วที่สุดเนี่ยจะเป็นผู้ชนะไปแต่ถ้าเกิดว่าใครเทล้นออกมาจะปรับแพ้เลย
อ๋อคือแพ้เลยแพ้เลยโอเค
กติกาง่ายๆถูกต้องครับ แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมและคนที่แพ้ ทีมไหนแพ้นะครับ ผมจะทำการลอยแพ้พวกคุณโดยเลือกตัวแทนมาหนึ่งคน
อุ้ย
แล้วไงอ๋อ
เช่นสมมุติฝั่งนี้เมื่อกี้ไปบอกให้หยุดเร็วไป
ครับ
คุณก็บอกให้ไปทำให้ทีมแพ้อย่างเงี้ยไปลอยแพเลยอย่างนี้ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆแบบนี้เลยนะพร้อมหรือยังครับทั้งสองทีม
<laughs> ได้แน่นอนครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ทีมไหนเริ่มเล่นก่อนดี ทีมคุณมาเมื่อกี้คุณ
เมื่อกี้เราชนะไง
ได้
ชนะมา
เออเมื่อกี้เราชนะ
ครับได้ครับทีมเราก็ได้
ยังคุณเริ่มเล่นก่อน
เอาเลย
มา
มา เอาไวเลสฝาก
อ่า
นี่ถือไปเลยคุณ
ทำไมพี่ไม่เชื่อใจทีมหนูเหรอ
แล้วผมจะรู้ว่าผมเรียนตรงไหน
โอ้ไม่เชื่อใจเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องปิดตาครับ
แล้วผมจะเรียนถูกที่ไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมประคองมือครับพร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
ซีแนนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เอาไปครับเทครับ
เอาไป
เทครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอแล้วบอกนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอ พอพอ
อ่า
อุ้ยแต่ได้เยอะว่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะของฝั่งคุณนี่
ไปตายแล้ว
บอกว่าพอ
คุณทำไปแล้วนี้นะ
เฮ้ยมา
อ้าวแล้วเมื่อกี้อะไรอะพี่
เมื่อกี้มันกระชอก
เมื่อกี้ห้
มันคือ
อันนี้ไม่ได้แกล้งใช่ปะ
องนู้นห้องนู้นเขาแบบสลัดผ้า
ห้องนู้นสะบัดผ้าลงมา
อ๋อถ้าแบบ
คือปกติ
อ่า
แย่เลยเนาะ
เวลาจังหวะเบรกมันต้องมีแบบเลี้ยวนึกออกว่ามันต้องจังหวะหยุดปุ๊บมันก็เลยกระชอกเดี๋ยวผม
อ๋อ มันกระชอกนิดนึง
คุณอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมทำให้ดูมา
เอาผมถือแก้ว
อ๋อ
ไม่ต้อง
เข้าใจเห็นภาพแล้วเห็นภาพ
ก็ไม่เห็นภาพไง นะอันนี้เดี๋ยวคุณถือไว้ก่อนของทีมคุณตาคุณละ
เยอะเนี่ย
เยอะเยอะ
คุณดู
ไม่รู้เฮ้ยอย่า
ผมขอลอยแพเลยก็ได้
อะไรนะ
ไม่เอา
ผมลอยแพเลยก็ได้
ทำไมคุณลอยแพเลยอ่ะ
ธรรมชาติ
สู้ไม่ได้
เอาคุณพูดเองนะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ไม่เอา
เราสู้ก่อน
เดี๋ยวลองสู้ดูก่อน
ดูดิมันเยอะมากเลยนะ
ครับ
นี่ถ้าไม่สู้นี่เรายังไม่ชนะสักเกมเลยนะ
เว้ย
คุณก็ลองแบบกล้าได้กล้าเสียไปเลย
เอ อ
โอเคเปล่า
ต้องลอง
โอเคนะ
โอเคครับ
เอานี่ไป
เฮ้ยไอ้ไปตัดใจกลับบ้านไปนอนได้นะ
คุณพัทคุณถือไว้ให้ซีแนน คุณถือไว้ให้ผู้หญิง
อ่า
เดี๋ยวผมปิดตาคุณนะ
ได้ครับเอ้ยนี่แบบผมว่าเอาแว่นดำดีกว่ามันแบบ
เดี๋ยว ยังไงวะ มันช่วยได้มากเลยแหมไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ เอา ว่าแย่จัง
ปิด
ครับ
ไปพร้อมครับ
พอแล้วไปพอแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไม่เร็วมาก
เฮ้ยได้อีกได้อีก
เร็วมากอ่ะ
เฮ้ยมันได้อีกเว้ย
เอ้ยพอ
ได้อีก ได้
พอครับพอครับ
เฮ้ย
เยอะกว่า
พอครับ
เอาสิ
นี่
เอาสิ
ปล่อยมือ มาวัดกันให้เห็นไปเลยตรงนี้
เราเอ้ยนะเราชนะเอ้ย
นะ นี่ครับ ผู้ชนะคือ ฝั่งไปมาก่อนครับ
เย้
ชนในเมื่อชนะแล้วคุณต้องชนและดื่มเลย
เย้ ได้เลยครับเดี๋ยว
นี่คุณชนและดื่มเลย
ย้ายเดี๋ยวก่อน
ดีนะมีเบรกตัวเอง
มีเบรกก่อน
นะก็ถือว่าเกมเมื่อกี้เกมแรกฝั่งคุณชนะไป1คะแนน ฝั่งนี้ชนะไป1คะแนน
ครับ ครับ
งั้นเราใช้กติกาสากลง่ายๆครับในเมื่อ
คืออะไรครับ
เสมอแบบนี้ครับเป่ายิงฉุบครับ
ฮะ
พาร์ทเป็นตัวแทนเป่ายิงฉุบ
ครับ
คุณมั่นใจเรื่องนี้ไหมเป่ายิงฉุบของคุณ
แน่นอนครับ
คุณนี่แน่นอนทุกเรื่อง
ผมเนี่ยเกิดมา
เพื่อเป่ายิงฉุบ
เพื่อเป่ายิงชุบโดยเฉพาะ
มันมีคนประเภทนี้ด้วยฮะที่เกิดมาเพื่อเป่ายิงฉุบ
นั่นเดี ไอผมว่าไอ้ทรงผมคุณก็ประหลาดแล้วนะนิสัยคุณนี่ยิ่งประหลาดกว่าแล้วตอนนี้นะ
เท่อะพาร์ท เท่มาก
แน่นอนมาก
ฝั่งคุณส่งใคร
พี่มาก่อนครับ
คุณมั่นใจไหมเรื่องเป่ายิงฉุบ
ไม่มั่นใจฮะ
แล้วคุณจะออกมาทำไม
ไม่เมื่อกี้ลองเป่าดูแล้วผมชนะไงผมก็เลยลองดูน่าจะชนะ
อ๋อ คุณไม่ใช้ตรรกะไหนเลยใช้อย่างเงี้ยเลยง่ายๆเลย
โถพี่แค่เป่ายิงฉุบเอง
เอ้ยมันต้องมีการใช้ skill
มันต้องขู่ด้วยมันต้องขู่
ขู่ไงโชว์สิ
พูดไงแห่
ว่าแล้ว
แหม ว่าแล้วมารอเป่ายิงฉุบแต้มเดียวจบเลยครับเดี๋ยวคุณจะดันผมตกน้ำไม่ผมกลัวมากเลยมา
ได้
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงชุบ
ชอบ
ยิง
ยิงชุบ
ชอบเฮ้ย
เมื่อกี้คือแบบลองก่อน
ไม่ร้องเลยแล้ว
ไม่ลองเอาเลย
เอาเลยอ่ะสรุปผู้ชนะ
เอาเมื่อกี้เราก็แพ้
แพ้
แพ้คุณแพ้ผู้ชนะฝั่งนี้ครับผมให้คุณเลือกดีกว่า
ครับ
เลือกใคร ออกไปโดนลอยแพ
ผมเลือก ไปเลยครับ
ไม่ใช่ฝั่งนี้
อ๋อ ไม่ใช่เฮ้ยโทษ
แพ้ โอ้ยไอ้บ้าแล้วจะแข่งทำไม
เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่
ครับครับ
เลือกใครเลือกใครพวกคุณเลือกใครออกมา
ใครออก
พาร์ทหรือซีแนน
โดนแน่
ถ้าผมเลือกพี่แนนเดี๋ยวพี่ก่อนโกรธครับ
เลือกดีๆนะ
อ้าว
ทำไม
แกล้งเพื่อนเขาอย่างเงี้ย
เพื่อนสนิทเป็นพิเศษไง
อ๋อ
โดนดุ
เนี่ยคุณเห็นป่ะน้องเขาเห็นอย่างเงี้ยเป็นผมปล่อยให้ลงรอยแผลแล้ว
เนาะ
เราเลือกมันไปลอยเลย พี่เราอยากให้
ก็ได้นะเลือกเขาเลือกน้องเลือกน้อง
อ๋อเขา
พิธีกรพิธีกรพิธีกร
เลือกเธอ
ผมเหรอคะ
เลือกได้นะ
ไม่ได้ค่ะคนละฝั่งค่ะ
เอาคนละฝั่ง
ไม่เลือกได้นะถ้าเกิดว่าคุณปรึกษาเขาแล้วเขายอมอ่ะ
คนละฝั่งนั้นค่ะ อย่าเลยค่ะฝั่งนู้นค่ะ
เลือกใครสรุปสองคนนี้
พิธีกร
เอาใคร
ผมอยากลองกินฝรั่งลอยแก้ว
โอเค ไปเลย พาร์ทครับผมเลือกพาร์ท
ฝรั่ง
ลอยแพ
ไหนจระเข้ไปไหนอ่ะ
ฝรั่งลอยแพ พร้อมไหมฝรั่ง
แน่นอนครับ
ฝรั่งเอาของเก็บไว้เลยรองเท้าถอดให้หมด
ตายตายตาย
มาครับถึงเวลาแล้วนะสำหรับผู้แพ้ต้องโดนลงโทษเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะโดยการที่เราจะปล่อยให้คุณเนี่ยลอยแพออกไปครับกลายเป็นฝรั่งลอยแก้วอย่างที่หนุ่มไปบอกมาแต่ว่าวิธีการของเราคือเราจะปล่อยคุณออกไปแต่คุณต้องกลับเข้าฝั่งเอง
เย้
โดยไม่มีใครช่วย
เนี่ยแหละมันลำบากตรงเนี้ย
นะ นี่แหละความลำบากมันอยู่นี้ถูกต้องครับ
ตอนก่อนเล่นเกมไอ้ดำน้ำอะไรเมื่อกี้
ลดน้ำดำหัว
ลดน้ำดำหัวเขาก็ไม่ยอมเปียกเลยนะไม่ยอมเลยเดี๋ยวผมเสียทรงไม่ได้ฮะ
ก็เราจะได้รู้ไงว่าต่อไปคุณอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ทรงผมสเปรย์ได้ ทำออกมาแบบกันน้ำไปเลยอะไรอย่างนี้ลองดู
อยู่ทรงทุกสถานการณ์
นะคุณทำตัวเป็นซูเปอร์แมนดูต่อยไปเปียกฝนต่อยกลางฝนอะไรอย่างนี้ก็หัวไม่เปียกทรงเดิมอ่ะมานี่มาพร้อมนะเดี๋ยวปล่อยคุณลงไปเลยดีกว่า
โอเค
อ่ะ
จัดไป
มาก่อนเนี้ยผมรบกวนคุณช่วยหน่อย
ครับ โอ้
เฮ้ยเรารอดดิเฮ้ยคุณไม่ร่วงเอง
เดี๋ยวหล่นเองเดี๋ยวหล่นเอง
อ่ะลงดีๆนะอย่าคว่ำนะ
ปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยลงดีๆเฮ้ยลงดีๆ
เรามีทีม security อยู่
เอาขาขึ้นไปด้วย
นั่นแหละ
ดูดีๆนะพร้อมยัง
ได้ยังปล่อยนะปล่อยนะ
พร้อมยังไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องสิคุณอ่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวพับ
เข้าขาได้ไหม
กางเกงขากางเกงขึ้นอ่ะพร้อมนะนั่งดีนะไป
ไปแล
โชค้ดีครับหนุ่มพาร์ทครับกลายเป็นฝรั่ง
ว
เป็นฝรั่งลอยแก้วไปแล้วคุณดูดีๆจับดีๆนะเดี๋ยวคว่ำนะ มาก็เดี๋ยวเราปิดรายการเลยละกัน
ความ นี่ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าครับยังพบกับพวกเราทั้ง5คนแน่นอนครับยังอยู่ที่หัวหินเนื่องจากวันนี้เนี่ยหนุ่มพาร์ทเขาแพ้ไปเดี๋ยวเราจะปลอบใจในสัปดาห์หน้าครับโดยการที่จะพาไปเล่นกีฬา extreme เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราพาไปสนุกแน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับเสื้อผ้าของพิธีกรด้วยแล้วกันนะครับ CPH นะครับรวมไปถึงสถานที่ที่นี่ด้วยนั่นเองนะครับใครอยากจะมาพักผ่อนมากับเพื่อนมากับครอบครัวนะครับมิลาโนหัวหินครับยินดีครับเชิญได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ไปเร็ว
สวัสดีด้วยครับ
บายป้ากลับเลิกเอาไป
กลับไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
กลับกรุงเทพไปทิ้งพาร์ทอยู่
ไปขึ้นดีๆดิ ผมขึ้นง่ายไม่สนุกเลยอ่ะ
ซ้ำๆไม่อยากปวดซ้ำๆจากคนที่เคยไว้ใจ ก็วันนี้ไม่ใช่อีกแล้ว ไม่ต้องมาพูดว่ายังคิดถึงไม่ต้องแสดงว่ายังรักฉัน ทั้งที่มันไม่จริง คำพูดสวยๆที่ฟังแล้วดีเก็บไว้ไปพูดให้คนของเธอฟัง ไม่ต้องซ้ำเติมกันได้ไหม ไม่ต้องมาพูดว่ายังคิดถึงไม่ต้องแสดงว่ายังรักฉันทั้งที่